อย
ครับสวัสดีครับผมแจ๊ค ราชานนท์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาตั้งแต่ชกออสเตรเลียเสร็จก็ซ้อมต่อนะครับ
ก็กลับมาซ้อมเลยก็ซ้อมอยู่ที่
ราชานนท์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอย่างนั้นตอนนี้
มีเด็กๆในค่ายครับมาใหม่ๆเยอะนะครับ
ตอนนี้เราอายุ
30ครับย่าง 31
สูง เท่าไหร่ละ
169 70
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
69 70
มวยสไตล์อะไรครับ
ใจ ชกสนุกครับครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ มงคลเดชเล็กนะยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ขึ้นรายการกันไป2 ครั้งไม่ได้ต่อย
มันไปผัดไปกันมาแต่วันนี้มาเจอกันแล้วนะ
ใช่ ใช่
แล้วได้ศึกษาเกมต่อยน้องมันยัง
ก็เห็นบ่อยครับเห็นต่อยวันอะไรเงี้ย
เขามวยสไตล์
ก็ จุกจิกฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอมงคลเดชเล็กวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ กลับว่า เดินครับเดิน
ก็ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเวที
ตามสไตล์ ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ที่ออสเตรเลียแพ้คะแนนแล้วก็ที่ไทยก็ที่โคราชครับชนะไอ้รุ่งแสงตะวัน
อ๋อ วันนั้นเวทเท่าไหร่
140ครับ
140วันนี้ต่อย139เนาะเมื่อเช้ามาไปรถเท่าไหร่
2 ปอนด์
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกิน100
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็6 โล 7 โลได้
ต่อยมวยไทยของเราหลัก100 บวก
100 บวกครับ
<laughs> คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนคลับชาวบ้านกวดบุรีรัมย์และประเทศไทยทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
วันนี้
เต็มที่ครับ
คู่เอกเลยนะ
ครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ